กิจกรรมความเพียรสาม ครั้งที่หก วันที่ ยี่สิบหก เดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพเจ้านายรัตน์ เสนีวงศ์ ณ อยุธยา รหัส สามสี่แปด อี พี สอง บทที่หก ธรรม ธรรมจักร กัปปวัตตนสูตร เอวเม สุตัง เอกังสมยังภควาภาลานาสิยังวิหรติสิปัตตเน มิคทาเยตัตตะโคภควาปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิทเวเม ภิกขเว อันตาปัป พชิเตนะนะเสวิตัพพายโยจายังกาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปถุชนิโกอนาริโยอนัตถสันหิโต โยจายัง อัตตลิกิธามะ อัตต กิละ มัทานุโยโคทุโขอนาริโย อนัตถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเต อนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายาภิญญายาสัมโพธายานิภานายาสังวัตติกตมาจะสาภิขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายาภิญ ญายาสัมโพธายานิพานายาสังวัตติอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมะโคเสยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจา สัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติ สัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายาภิญญายาสัมโพธายานิ พานายาสังวัตติอิทังโขปนาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชลาปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกะปริเทวทุกขโทมนัสสุปายา สาปิทุกขา ปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนลพันติตัมปิทุกขังสังขิตเตนะปัจจุปาทานะขันธาสุขา อิทังโขปนาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิลาคะสหคตาตัตตตัตตาภินันทิเนเสยทีทังกามตัณหาภาวตัณหาวิภาวตัณหาอิทังโขปนาภิกขเวทุกขานิโรโทอริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายะอเสสวิลาคะนิโรโทจาโคปฏินิสักโกมุติอนาลโยอิทังโขปนาภิกขเวทุกขานิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจ จังอะยะเมวะอริโยอัตถังคิโกมาโค เสยยถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทัง ทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจยังปหาตัพพันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณัง อุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจัง ปะหิยันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปานิทัง ทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจจิกาตัพพันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคานิโรโทอริยสัจจังสัจจิกะตันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเมภิกขเวปุพเพ อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปะริวัตตังทวาทสากาลังยถาภูตังญาณทัสสนังนาสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพัมมะเกสัตสมณพามณิยาปชายะสเทวมนุสายะอนุตตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสากาลังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอาถาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสพัมมะเกสัสสมณพามณิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงญาณัญจะปะนะเมทัสสนังอุทปาทิอกุปปาเมวิมุตติอะยมันติมาชาตินัตถิธานิปุนัพภโวติอิธัมมโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปะนะเวยากาลนัสมิงพัญญมาเนอายัสสมโตโกทัญญัสสวิรชังวีตมลังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจะภควตาธรรมจักเก ภูมิมาสัทธมนุสสา มนุสสาเวสุง เอตัมภควตาภาลานาสิยังอิสิปตเนมิขทาเยอนุตลังธรรมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสมณเนนวาพามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพัมมุนาวา เก นะจิวาโลกัสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาลาชิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุงจาตุมมหาลาชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวา สัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานัง สัทธังสุตวานิมมานลติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานลตินังเทวานังสัทธังสุตวาปลนิมมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปลนิมมิตวสวัตตินังเทวานัง สัทธังสุตวาธัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาลานาสิยังอิสิปตเนมิขทายเยอนุตตลังธรรมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสมณเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเลนวาพัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะธัมมโลกาสัตโทอาภุคาชิอายัญจะทัสสะหะสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุลโหเสียติ กัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัทโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกทัญโยอัญญาสิวัตโพโกทัญโยติติหิทังอายะสมโตโกทัญญาสะอัญญาโกทัญโยตเววนามัง อโหสิติ